อ๋อตัวนี้เป็นเครื่อง PCR ครับ เป็นภาษาไทยก็เครื่องเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรม โอเค นะครับ เดี๋ยวผมต้องปิดเครื่องก่อน มันจะมีปุ่มสวิตช์อยู่ด้านหลังนะครับก็คือเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดอีกเช่นกันนะครับปิดเครื่อง โอเคเราเริ่มที่เปิดเครื่องกันเลยนะแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาเดี๋ยวรอ บูตนิดนึง โอเค นะฮะแล้วนะครับนี่ผมขออธิบายตัวเครื่องนิดนึงนะก็คือว่าปกติเนี่ยตัวเครื่องมันจะมีด้วยกัน2บล็อกนะครับก็คือบล็อกซ้ายนี่คือบล็อกซ้าย แล้วก็นี่ก็คือบล็อกขวา นะครับ โอเค
มีกี่
กี่ช่อง
บล็อกซ้าย48บล็อกขวา48รวมแล้วก็เป็น96หลุมนะครับ
ข้างบนว่าเครื่องเก่าได้กี่ช่อง
โอเคเนาะ
เครื่องเก่าไม่รู้ไม่เคยใช้
โอเคทีนี้2บล็อกนี้ สามารถ run 2 condition พร้อมกันหรือต่างกันก็ได้แล้วแต่นะครับอย่างถ้าบางคนมีตัวอย่างแค่10ตัวอย่างก็ run แค่บล็อกเดียวก็พอนะครับแล้วถ้าอีกคนนึงจะมา run พร้อมในเวลาเดียวกันก็ได้โดยที่เซตกันคนละ condition นะครับ ทีนี้เพื่อ วิธีล็อกผมก็จะว่าน่าจะให้ตกลงกันว่าคือทุกครั้งที่ user คนใดก็แล้วแต่ใช้งานเนี่ยจะต้องล็อกตัวฝาเอาไว้แล้วก็มันจะมีปุ่มล็อกอยู่ตกลงกันว่าถ้ามา ดูแล้วว่าโปรโตคอล run อยู่เนี่ยจริงๆโดยปกติเราก็ดูก่อนใช่ไหมครับว่ามันก็มีแหละบางครั้งที่เราลืมบางทีเราเดินมาโอ้โหกดเปิดเลย ใช่แล้วก็จะมีกดปุ่มล็อกได้นะครับเดี๋ยวจะยินเสียงกึกนี่ล็อกละ นะครับนี่บล็อกกดไม่ลงละ
อืม
เปิดไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวสอง condition นี้ต้องสตาร์ทพร้อมกัน
อะไรนะครับ
ต้องสตาร์ท
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นหรอ
ไม่จำเป็นครับทีหลังก็ได้นะครับแล้วก็บล็อกขวาเราก็มากดตรงนี้ก่อนนะเลือกเป็นขวา แล้วก็กดล็อก กดไม่ได้ละ นะครับอันนี้ก็เลยตกลงกันไปเลยว่าถ้ามันล็อกอยู่ก็แสดงมีคน run แต่จริงๆเราก็เห็นแล้วแหละว่ามัน run อยู่ แต่บางทีด้วยความที่ run 2บล็อกเราก็อาจจะไม่ทันสังเกตในบางวัน โอเค นะครับ ทีนี้ไม่เป็นไรล็อกไปก่อนทีนี้ อย่างครั้งแรกที่เราต้องใช้แน่นอนว่าเราต้องมาเซตโปรโตคอลก่อนนะครับ เราก็มาที่ตัวโปรแกรมเห็นไหมครับมันจะมีตัวโปรแกรมที่ใช้หลักๆตัวนี้จน DX แล้วก็มี GLP report เป็นตัว report นะครับเรา แล้วก็ System นี้เข้าไปเซตตัวเครื่องอันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเซตก็ได้นะครับแล้วก็มี สำคัญคือตัวโปรแกรมมากกว่า มาที่โปรแกรมโอ้ไปเร็วไปหน่อยโอเค คลิกที่โปรแกรม นะครับปึ๊บไม่ใช่คลิกคือกด
กด
ที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็กด new เห็นไหมครับ new หรือ copy ก็ได้ ถ้าเรา copy เราก็เลือกจิ้มแล้วเราก็กด copy ไปแล้วก็ไป edit เอา แล้วก็เซฟเป็นชื่อใหม่ก็ได้
อันนี้กด new ใช่ไหม
นะครับ มันจะมีหลายแบบเลย คือกด copy กด new ก็ได้ แล้วเราก็มาที่กด new สร้างใหม่เลย แล้วก็ใส่ชื่อโปรโตคอลเลยก็ได้นะครับ อย่าง เอาเป็น DNA เฉยๆก็ได้ DNA แล้วก็กดเหมือนกด enter ครับ กดถูก โอเคนะ แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง อันแรกเลยจะเริ่มที่ heat rate นะครับ มันเครื่องมันจะเซตมาเลย นะครับ อันนี้ถ้าเราจะเข้าไปแก้ไขเราก็กดที่ นะครับ เหมือนตัวสัญลักษณ์เหมือนตัว edit เหมือนตัวเขียนเนี่ย คลิกเข้าไปปุ๊บอาจจะเปลี่ยนที่ heat rate บางคนอาจจะใช้อุณหภูมิไม่เหมือนกัน นะครับ หรือจะปล่อย default ไปก็ได้ แล้วก็กดถูกไป โอเค นะครับ โอเค ทีนี้ ขั้นแรกเลยเราต้องมีเริ่มปฏิกิริยาก็คือเรามาที่ cycle ก่อน หรือบางคนอาจจะมี pre denaturate เราก็ยังไม่ต้องมา cycle เข้าไป temperature ใส่เข้าไปสักหนึ่ง step ก่อนอาจจะแล้วแต่เราว่าเรา pre กี่นาที แล้วก็ค่อยมาคลิก cycle add เข้าไป เพราะ cycle มันต้องตั้ง ทั้งทุก cycle ที่เรากำหนดอย่างเช่น30 25อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็น pre เนี่ยเราจะต้องใส่แยกออกจากกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ run ทุกๆรอบเหมือนกันหมดโอเคนะครับ สมมติเป็น cycle ผมก็ add cycle เข้าไป อาจจะใช้ 30 ก็กดโอเค หรือถ้าไม่ใช่เราก็ตั้งใหม่ก็ได้ครับ อ๋อ 99 maximum กดโอเค โอเคปุ๊บแน่นอนเขาให้เรา add temperature ละแล้วก็ add ใส่เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้สมมุติอันแรกก็แล้วแต่แต่ละท่านเลยนะสมมุติเขาเป็น 95 ก็กด
95รอบ อืมไม่รู้เลย
เนาะ basic ส่วนใหญ่เป็น 95 เนาะ โอเค คลิกถูก แล้วก็เวลาเราก็ใส่ได้เลยชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีนะครับ ส่วน ตรงนี้ ramp rate นะครับ ที่ติ๊กยังมีงานหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ramp rate ตรงนี้ครับ ถ้าเป็น default คือ 1 องศาต่อวินาที แต่ถ้าเราจะรีบกว่านั้นก็ได้ เช่นมันติ๊กได้ถึงจริงๆต่ำสุดคือ 0.1 เลยนะครับ องศาต่อวินาที แต่ว่าmaximum คือ 3 องศาต่อวินาทีต่อ second
ก็กดเป็น default นะปกติ 0.1 default
default 1
1
1
ก็คือเขาตามที่เครื่องมันเซ็ตมาให้เรา ก็คือมันอาจจะเพิ่มประมาณ
หรือจะไม่ติ๊กก็ได้นะครับเก็บไป
1 องศานาที
แล้วก็กดโอเค
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ได้ใส่เวลา
ทีละ 1 องศา
บางคนตรงนี้อาจจะเป็นแล้วแต่นะครับเวลาผมใส่เป็น30วิ แล้วก็ถูกไปต่อไป add อีก นะครับอาจจะเป็น65นะครับ30วิ โอเค default add อีกที อาจจะเป็น72
แล้วมีเรื่องอะไรเหนือสาว ตั้งแต่
ถูกไป จบแล้วตรงนี้ ถ้ามีคนทำ gradient ก็ add gradient เข้าไป นะครับ สมมุติปึ๊บ span เท่าไหร่ดีสมมุติเราเริ่มที่35ก็ได้ต่ำสุดเลยของเครื่อง ถ้าสามารถเราต้องใส่40เป็นค่ากลาง นะครับ แต่เวลาที่มันแบ่งเนี่ยมันจะขึ้นแบ่งตรงนี้นะครับ span มันจะเป็น
ไม่เกเดียนเนี่ยมันเราแบบ
5 แล้ว
เป็น
ลง5ขึ้น5นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้มันก็เริ่มที่35ไปจบที่45ไม่ใช่ขึ้นครั้งละ5ครับ หมายความว่าคือ span ทั้งหมด เราจะเซตค่ากลางก่อนอย่างเช่น นะถ้าเรามีช่วง35ถึง45ก็ตั้ง40มันก็ลงต่ำ5 สูง5จะเป็นตั้งค่ากลาง
อืม
แล้วก็บวกลบ นะครับนี่ปิดก่อนแล้วกันแล้วก็ ถ้าตรงนี้เราเสร็จปุ๊บเราก็กด close cycle ไป มันก็จะมาแล้วนะครับ
มัน คนรู้หมดเลยอะว่าเราไปเที่ยวตรงนั้น
ทีนี้อันต่อไปที่เราจะต้อง add ก็คือตัว ถ้าต้องการที่จะอ้าวนี้มาได้ไง ไปโดนแน่เลยโอเคเดี๋ยวนะเลื่อน store อยู่ตรงไหนแล้ว อะไร อ๋ออยู่นี่ บางคน run เสร็จแล้วอาจจะ run ไว้ตอนเย็นแล้วต้องการทิ้งไว้ overnight เลยนะครับเราก็ add เข้าไปตรงคำว่า store นะครับเก็บไว้แล้วก็เซตที่เราต้องการก็คืออาจจะ4องศาหรือ5 6 7 8อะไรได้หมดเลยมันเซตได้ตั้งแต่4ถึง105
อืม
เห็นนะแล้วเราก็ติ๊กถูกไปปุ๊บเสร็จแล้วเราก็กำหนดเป็น infinity ไปเลย นะครับ มันก็จะ run ที่ เวลาที่เราเซตตลอดไปเลยเราก็มาเก็บผลตอนเช้าก็ได้ แล้วกดถูกไป ทีนี้พอสมมติว่าเรา run เราเซตเสร็จแล้วเราก็ต้องกด save นะครับกด save เห็นไหมครับชื่อมันก็จะเรียกชื่อเดิมขึ้นมาก่อนนะครับยกเว้นว่าเราเปลี่ยนไฟล์ target เราก็กด auto ไปกดไปเลย เขาบอก no hit list ไม่รู้ไม่เป็นไรก็ผมแค่เซตผมอาจจะไปกดลบไปแล้วก็ได้ก็กด save ไปนะครับทีนี้สิ่งสำคัญคืออันนี้เราเซตโปรโตคอลเสร็จแล้วเราต้องการจะ run โอเคเรามาคำบนเลย run แล้วเราไปที่ run ก่อน โอเคเห็นปุ่มเหลืองๆนี่ไหมครับนี่เลยฝั่งนี้เลยก็คือเปิดตัวที่เราจะ run ขึ้นมากดขึ้นมาปึ๊บ มีไหม DNA อันเล็กๆของผม นี่ครับ DNA โอเค นะครับเปิดมาปึ๊บ แล้วก็กดเปิดมาเลย กดเปิดขึ้นมาปึ๊บ ไม่มี list ไม่เป็นไร นะครับมันก็จะโชว์ step อันนี้ไม่มี hit list กำหนดเมื่อกี้เครื่องมันจะฟ้องเลยว่าไม่มีนะครับหลังจากนั้นเวลาที่เราจะกด run ใช่ไหมครับเรากดนี่เลยครับลูกศร play สัญลักษณ์ play เราก็จะกดเครื่องมันก็จะทำงาน ทีนี้พอเราเสร็จปุ๊บ จริงๆอ่ะตัวล็อก plate เนี่ยเอ้ยล็อก lid เนี่ยเราล็อกตั้งแต่ตอนแรกได้เลยนะเราไม่ต้องรอ run แล้วเราค่อย add ก็ได้ค่อยปิดค่อยล็อกเนี่ยเราล็อกไปเลย เห็นไหมครับแต่ละบล็อกเราก็วางให้ถูกบล็อกทีนี้ เสร็จที่พออีกคนหนึ่งมาจะมา run บล็อกหนึ่งเราก็เลือกให้ถูกบล็อก ทีนี้ถ้าเซตใหม่ก็เริ่มเหมือนเดิมครับไปที่โปรแกรมเซตแล้วก็เลือกมา run หรือจะ run อันนี้อีกก็ได้นะครับแต่ถ้า run อันนี้อีกเนี่ยเราก็ต้องเปิดมาใหม่นะเปิดให้ตรง เมื่อกี้ผมลองแล้วลองแบบไม่ได้เปิดมาดูมันจะ run อันที่มัน default ไว้โอเค อันนั้นนะผมลืมเอง ก็เลือกให้ถูกก่อนเลือกเปิดขึ้นมา โอเคเห็นไหมไม่มี hit list เหมือนเดิมก็กด run ได้เลย
เอ๊ะอันนี้มีเซตปริมาตรตัว
อ๋อไม่ต้องเซตครับแต่ว่าผมถามทางซัพพลายเออร์เพราะแต่ก่อนอาจารย์จะสั่งซื้ออาจารย์ถามแล้วอาจารย์กำพลเหมือนกันคือ1 ถึง 100 ไมโครลิตร
พี่ครับถ้าสมมติว่า run เมื่อกี้ run บล็อกซ้ายไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้เรากำลัง run บล็อกขวาอยู่ทีนี้คนที่ทำ run บล็อกซ้ายต้องการจะดูว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงไหน condition ไหนทำยังไงฮะ
โอเคเก่งมากโอเคครับก็เราก็มาเลือกตรงบล็อกเสร็จใช่ไหมถ้า run อยู่เนี่ยครับมันจะมีกราฟโชว์แบบเนี้ยมันเมื่อกี้เสียดายเมื่อกี้ run อยู่เอา run อีกทีก็ได้เดี๋ยวผมมาโปรโตคอลที่ run ได้ก่อน เปิดขึ้นมา อันนี้แหละ run อยู่เมื่อกี้ แต่มันมี pcr อยู่เอาออกไปก่อนได้ไหม
ดูได้ไหมครับว่าตอนนี้กำลังอยู่ step ไหนอย่างเงี้ย
ได้ครับโอ้เครื่องพวกนี้ต้องได้แน่นอนเลย เดี๋ยว รบกวนช่วยเอานี้ไปเก็บหน่อยได้ไหมครับเพราะเดี๋ยวเขาต้อง run เจล
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้นะครับก็เราเวลาที่ run ก็กด run ไป อันนี้ถูกอันหรือเปล่าไม่ถูก อ๋อถูกครับ ทีนี้อยากจะดูว่าถึง step ไหนใช่ไหมครับเราก็มาคลิกแต่จริงๆอ่ะมันฟ้องตรงนี้ก็ได้แล้วเรามาดูตรงกราฟได้เลยเห็นไหมครับตรงนี้มันจะเป็น cycle 1/30คือยังไม่เริ่ม cycle 1ใช่ไหมครับมันเริ่มเดี๋ยวมันจะไปเรื่อยๆตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะแบ่งเป็น step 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 ว่าอยู่ใน step ไหนและก็ cycle ไหน นี่เราก็มาดูได้ อันนี้คือผม run ของบล็อกขวาไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ นี่ผมมาดูของบล็อกซ้าย
อ๋อแค่กดตรงนั้นแล้วมันจะเปลี่ยนเอง
บล็อกซ้ายเนี่ยไม่ทำงานไม่มีอะไรทำงานเลยเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าบางคนอีกคนหนึ่งจะมา run ก็ได้เหมือนกันเลยก็คือเราก็ไปเลือกเปิดมา แล้วก็เลือกอันนี้แล้วก็เปิดมา แล้วก็ run กด run ล็อกสักหน่อยหนึ่งเปิดไม่ได้ละ โอเคอยากดูกราฟบล็อกซ้ายเราก็มาดูเห็นไหมครับบล็อกซ้ายยังไม่เริ่มเลย เป็น real time บล็อกขวาไปแล้วแต่ว่าเห็นไหมครับนี่บล็อกขวา อันนี้บล็อกซ้าย ยังไม่เริ่ม นะครับยัง pre อยู่ยังยึดตัว heat lead อยู่ เห็นไหมครับ ส่วน condition เนี่ยอันนี้คงต้องรบกวนอ๋อแล้วเวลาที่เรา stop เนี่ยมันจะถามว่าจะให้ report หรือเปล่า report เนี่ยอันนี้เอาไว้เวลาเราเช็คว่า temperature ถึงจริงหรือเปล่า แต่ละ step บางท่านอาจจะ run มาแล้ว ไม่เจอ band เราก็มาเช็คได้ว่า step ตรงไหนที่มันผิดพลาด อย่างเช่นกรณีไฟดับเราเปิดไป GIP report เวลาที่เราดูเราจะรู้ว่าอ๋อ step นี้หายไปหรืออุณหภูมิไม่ถึง